เฮ้ย มีคนวะเหมือนจะอยู่ในบ้านไหมเนี่ยทุกคน เหมือนมีคนอยู่ในบ้านนะครับ แต่ก็ต้องระวังงูอุ้ย มองไม่เห็นน่ะ ชิบหายแล้ว วู้เดี๋ยวโดนระเบิด หลบก่อน ผมไม่มีระเบิดนะครับแต่ว่าเราต้องเป็นฝ่ายไปบุก ไปแล้ว นี่ฉันต้องไปบุกจริงเหรอเนี่ยอุ้ยเสียงโอ้โหดีนะที่ออกมาก่อนเกือบโดนระเบิด ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะครับอุ้ย เสียงบอท น่าจะ2คนปะเนี่ยทำไมเสียงมันเหมือนแบบกระโดดไปมาเลย เฮ้ยโดน เมื่อกี้เลือดพุ่งเอาแล้วถึงเวลาบุกแล้ว ไอ้พวกบอด เฮ้ยมีเสียงเอื้อ ตายปะ เอาแล้วไม่ตายเหรอเมื่อกี้เฮ้ย <laughs> ชาปนกิจก่อนถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องดักคืนเนี่ยถ้าเขามาเก็บศพซันต้าปุ๊บผมยิงเลยเฮ้ยมันวิ่งขึ้นมาทุกคน อย่าเข้ามา บอกแล้วอย่าเข้ามา เอาไม่ใช่ เอาแล้วเมื่อกี้มีใครวิ่งมาวะ มีคนอยู่ข้างล่างคนหนึ่งครับ เฮ้ยไอคนนี้ทำไมมันยิงทะลุอะ เฮ้ย <laughs> น่าจะหมดแล้วนะครับ6ศพครับตรงนี้ นี่มันศึกอะไรกันครับเนี่ย สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับมาเจอกันอีกครั้งในเกม Arena Breakout นะครับวันนี้ก็จะมาจัดเซตปืนที่หลายคนเนี่ยขอกันมามากที่สุดนั่นก็คือ H4 นั่นเองนะครับผมใช่หรือเปล่าไม่รู้มีใครขอหรือเปล่านะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้จะมาเล่น H4 ให้ทุกคนดูแต่ทำไม H4 มันหน้าตาแปลกๆอะไรอย่างนี้เนี่ยนี่มันใช่ H4 ปะเนี่ยเฮ้ยนี่มัน H4 ปลอมปะเนี่ยจริงๆเรียกว่าเป็นน้อง H4 ดีกว่านะครับก็คือเราไม่มีปัญญาเล่นพี่นะครับพี่ H4 แพงเหลือเกินแต่วันนี้ก็เลยจะมาจัดเป็นน้อง H4 แทนหรือว่า H4 คนจนหรือ H4 ปลอมแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับก็คือมันเป็นปืน MPX นั่นเองนะครับถามว่าทำไมมันถึงเป็นน้อง H4 ก็เพราะว่ามันเป็นปืนที่มีความสามารถเนี่ยใกล้ๆกันกับH4 นั่นเองก็คือมีความเร็วในการยิง 850 นะครับ850 นี่ถือว่าสูงมากนะทุกคนเพราะว่าถ้าเทียบกันกับปืนอย่าง H4 เนี่ยก็คือ 850 เท่ากันเทียบกับ M4 ก็คือ 800 นะครับต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เซตประหยัดนะครับเพราะว่าถ้าเราประกอบเนี่ย100,000เลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราประกอบอัตโนมัติเนี่ยมันจะประมาณ100,000แต่ถ้าเกิดว่าเราประกอบแบบซื้อของมาประกอบเองแบบกระโจมมือลำกล้องท้ายอะไรแบบเนี้ยซื้อมาประกอบเองอ่ะมันจะถูกกว่านี้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 นะแต่ก็อันนี้ผมมาลองเล่นให้ดูเฉยๆนะครับเป็นเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ละกันนะครับจริงๆอ่ะคือถ้าจะว่ากันตามตรงนะไปซื้อ H4 เล่นเลยก็ได้ถ้าจะประกอบ100,000เนี่ยเพราะว่า H4 เนี่ยมันก็อยู่ในราคาเนี่ยถ้าแต่งประมาณเนี้ยมันก็สามารถซื้อ H4 ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะไปแต่ง M4 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ละกันแต่นี้มาเล่นให้ดูขำๆนะครับ ถ้ามาลองดู stat กันดีๆนะครับ ปืนนี้เนี่ยจะดีกว่า H4 ตรงที่ว่ามันควบคุม recoil ได้ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือแรงดีดเนี่ย การควบคุมแรงดีดแนวตั้งเนี่ย 92 แนวนอนเนี่ย 83 เลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงกว่า H4 นะ ถ้าแต่งในราคาของประมาณเนี้ยใน rate ราคาเท่าๆกันนะครับ ก็ถือว่าสูงกว่า แต่อย่างที่บอกว่าปืนเนี้ยมันเป็นปืนตระกูล SMG ดังนั้นเนี่ยกระสุนมันเบอร์เล็กกว่า มันก็จะค่อนข้างเบากว่า และปืนนี้เนี่ยไม่สามารถใส่กระสุน 5 ได้นะครับ คือใช้ได้แค่กระสุนสูงสุดแค่ 4 เพราะว่า tier กระสุนมันมีแค่นี้เนาะ ดังนั้นก็จะเป็นจุดอ่อนของปืนนี้ถ้าเทียบกับพวก P90 พวก ปืนอะไรอะ M4 ปืน AR อะไรพวกนี้ที่มันมีถึงเจาะ 5 อันนี้มันได้แค่เจาะ 4 นะครับ เซตนี้อาจจะไม่ต้องแต่งขนาดนี้ก็ได้นะทุกคน คือจริงๆอย่างเลเซอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ขนาดนี้ก็ได้นะ เพราะว่าอย่างเลเซอร์จริงๆอ่ะใส่แค่อันธรรมดาที่ลดค่ากายศาสตร์1ก็ได้ จะได้ขึ้น scope ไวๆนะครับ อันนี้คือผมมาแต่งให้ดูเป็นแบบให้มันดูสวยๆเฉยๆ แต่เวลาผมซื้อมาใช้จริงอ่ะผมก็ไม่ติดเลเซอร์นะ ปลายปืนแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆอ่ะใส่เก็บเสียงมันอาจจะแพงไปก็ลดสเปคลงเหลือแค่นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเอาเป็นเก็บเสียงที่มันถูกลงมาหน่อยก็เป็นแบบเนี้ย เก็บเสียงสี่เหลี่ยมนี้ก็ถูกนะครับ หรือไม่ก็เก็บเสียงเล็กนี้ก็ได้ มันอาจจะไม่ค่อยเก็บเสียงนะ แต่ว่ามันจะราคาถูกนะครับ ถ้าเป็นเก็บเสียงใหญ่เนี่ย มันจะเก็บเสียงดี แต่ว่าปืนนี้เราเล่นระยะประชิด มันแทบไม่จำเป็นต้องเก็บเสียงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเน้นความสวยงามก็ใส่เก็บเสียงแบบนี้ แต่ถ้าไม่ได้เน้นประสิทธิภาพ ก็อาจจะใส่เก็บเสียงเล็กที่มันลดค่าพลังน้อย หรือไม่ก็ใส่พวกเนี่ยพวกแบบ muzzle ที่มันลดแรงดีดไปเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันอ่ะถ้าเทียบกันกับ H4 ที่แต่งแบบคล้ายๆกันนะครับ ทุกคนก็คือคล้ายๆกับบิวเมื่อกี้นะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณแสนเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย100,000โห100,000เลยนะ ถ้าประกอบเองก็จะอยู่ประมาณ 90,000ประมาณนี้ก็คือ 100,000บวกลบ ห่างกันไม่เยอะห่างกันแค่หมื่นกว่าๆนะครับหมื่นสองหมื่นก็ห่างอยู่นะ <laughs> เอาเป็นว่าแล้วแต่เราจะชอบแล้วกัน แต่ว่าวันนี้ผมจะมาจัด MPX ก่อนนะ ก็อย่างที่บอกว่าข้อดีของ H4 ที่มันต่างกันก็คือถึงแม้ระยะยิงจะใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าแรงดีดเห็นไหมทุกคนดู H4 คือ 79 60 เองนะ ในขณะที่ MPX เมื่อกี้เนี่ยล่อไป 90 กว่าเลยนะครับ แรงดีดแนวตั้งนะ แนวนอนนี่ก็คือ 80 กว่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความนิ่งอ่ะ มันก็ไม่ต่างกันมากหรอก แต่ว่า MPX มันจะนิ่งกว่ายิ่งระยะใกล้ๆเนี่ย โอ้โห ยิ่งเห็นผลเลยนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือปืน AR นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระสุนมันจะแรงกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูทั้ง จัดเต็มแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบกลางๆแบบนี้ที่ผมเล่นประจำดีกว่านะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่า บอกเลยว่ามันตึงนะเอาจริงๆอ่ะ ถ้าเล่นดีๆนี่มันตึงมากเลยนะ เดี๋ยวรอบนี้เรา warm ๆก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ผมเอาเซต4ลงไปก่อนแล้วกัน คือจริงๆไม่ใช่แล้วหรอก คือกระบอกเนี่ยผมประกอบก่อนที่จะอัดคลิปนะครับ ก็เลยอ่ะไหนๆก็ประกอบมาแล้วซื้อมาแล้ว ก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวเอาไปเล่นก่อนแล้วกัน เป็นการ warm ไปด้วยนะครับ จริงๆ stat ก็ไม่ต่างกันนะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะเล่นเซต5นะ เราจะเล่นเซต5ทั้งคลิปเลยนะครับ แต่ว่าเกมแรกขอ warm ก่อนละกัน ส่วนคนที่ถามว่าเซต6เมื่อไหร่จะเล่นหรืออะไรยังไงเล่นแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าจะเล่นที่คลังแสงหรือไม่ก็ Not Treat แล้วกันนะคือจะได้เล่นกับ ปืนที่มันดีกว่านี้นะคือปืนนี้มันเล่นได้แค่ระยะประชิดหรือระยะใกล้ๆไงเพราะฉะนั้นจะจัดเซต6มันดูจะเวอร์ไปนะนี่ทุกคนดู สวยป่ะปืน เมื่อกี้เสียงอะไรอะ บอทขอลองหน่อย นี่ H4 คนจนนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า H4 ปลอมมีคนยิงกันแล้วถึงเวลาโชว์แล้วครับทุกคน step เดิมนะครับ concept เดิมของเราก็คือ เจอเสียงปืนเราจะไปนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ของดีอ่ะ อันนี้ bot เหรอข้างหน้าผม เฮ้ยมันทำไมมันยิงกันขนาดนั้นอ่ะ กระสุนก็ไม่ค่อยย้อยนะเฮ้ยแต่ว่า X4 ผมยังไม่ได้ปรับอะไรนี่เลย เฮ้ยมีคนวิ่งไปครับ ทุกคนว่าเขารู้ปะเนี่ย โอ้โหผมล่างนิ้วนิดเดียวทำไมมันลดลงไปไวจังวะไอ้บ้าเอ้ย เกมแรกครับเกมแรกยังไม่นิ่งครับ เมื่อกี้ล่างนิ้วนิดนึงคือแบบลงพื้นเลย ชิผมว่ามันอยู่หอคอยแน่เลยว่ะเนี่ย เฮ้ยเลเซอร์ใคร เมื่อกี้แบบมันยิงเลเซอร์เลยอุ้ยเฮ้ย อะไรตุ้มๆปืนอะไรวะ มีเสียงเหยียบบันไดขึ้นไปนะครับ สองคนแล้วทุกคน มันมีคนใส่หมวกกระโหลงโป้งอะ แต่มีเสียงวิ่งไปนู่นคนนึงนะครับอ้าวบอดยิงฝั่งนู้นแสดงว่าอยู่หลังกำแพงละเตรียมตัวครับทุกคน เนี่ยเสียงมันยังอยู่บันไดอยู่เลยเนี่ยมันเหยียบไม้อยู่เนี่ย สองคนอะเหมือนเขากระโดดกระโดดหรืออะไรอะ ตายหรือด็อก ตายเลยเฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันมีคนที่วิ่งไปกำแพงใครวะ เฮ้ย กระสุนบอดพอดี อันนี้น่าจะบอดนะครับ กระสุนหมดพอดี คือ เมื่อกี้ผมกะว่าแบบวัดไปเลยอ่ะยืนฮิปไฟรอเลยแล้วกัน คือผมไม่กล้าซูมเพราะว่าเวลาซูมถ้าเกิดมันยิงพลาดใช่ป่ะกลัวว่าแบบยิงไม่โดนแล้วเขาจะสวนไง โอเคบอทตกใจนึกว่าคนนะครับไปฟาร์มดูก่อน ทีนี้3คนน่าจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าคนสุดท้ายเราไม่ได้ยิงหัวนะเนี่ยคนนี้ผมยิงตัว โอ้โหคนนี้ก่อสี่เฮ้ยคนนี้ใส่หมวก5นะครับแล้วคือ M110 ทำไม มันดูเวอร์จังเลย เนี่ยดู M110 ดิ 60,000 คือแต่งอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวถือไปก่อนแล้วกันนะได้อยู่ครับกระสุนน่าจะบอดนะครับ คนนี้อะไรคนนี้ฟอร์โอ้โหเกาะ5โอ้ my god แพงที่อะไรวะอันนี้ อ๋อแพงที่ท้าย 4,000 เพราะปกติฟอร์ผมไม่ได้ใช้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราแค่ของแต่งพอนะคือฟอร์ผมไม่ใช้อยู่แล้วนะ แต่ว่า M10 ผมเอาไว้เล่นระยะไกลเฉยถือไว้ก่อนแต่แค่นี้ก็น้ำหนัก51แล้วอะ เนี่ยไอสายอันนี้มัน9ช่องหรือ12วะ คนหรือบอทวะเตรียมตัวก่อนครับ เผื่อบางทีอาจจะมี แฝง elite อะไรอย่างงี้โอ้ก็สูเหลือเท่านี้แล้วก็ เฮ้ยอันนี้มัน M61 ว่ะ ไอคนที่ใช้ฟอร์ที่ผมยิงคนแรกอะ หูดีนะที่เขาไม่ได้ยิงเราถ้าเขายิงเราตายเลยนะครับ กระสุน6อะทุกคน <laughs> อย่างเวอร์เลยอะรอบนี้คุ้มครับได้เกาะ5ด้วยคนนี้คือแบบว่าเอามาทิ้งไว้เฉยเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปเลยนะเพราะว่า เราแบกไปเลยเพราะว่าเผื่อเจอปืนแค่นี้ก็จะแบกไม่ไหวละ ขนาดกินยาสเต็กแล้วนะยังหนักอยู่เลยทุกคนใครดักบ้างครับยานะครับพี่ชายไม่มีนะไม่ใช่ว่ากินยาอยู่แล้วล่วงนี้ก็เลิกเล่นเลยนะคือเราเหลือ2แม็กแล้วนะครับทุกคนคิดว่าน่าจะบวกได้แค่อีกตีหนึ่งผมก็ออกแล้ว เฮ้ย มีร่องรอยการฟาร์มโอ้โหแล้วศพตรงนู้นอีก น่าจะมีคนมาที่นี่ครับเคยมาอุ๊ยไม่ใช่เคยแต่มันมาแล้ว เตรียมตัวเลยละกัน บอกแล้วนะครับถ้าได้ยินเสียงปืนเราจะบวกเราจะไม่ถอยจริงๆผมถอยตอนนี้คือผมออกเป็นแสนแล้วนะอุ้ยเฮ้ย มันยิงทะลุมาได้เลยเหรอ เดี๋ยวทุกคน2คนว่ะ มีคนอยู่ไร่ข้าวโพด เนี่ยมันวิ่งไปฝั่งนู้นน่ะ มันมีคนอยู่ในคอกม้าคนหนึ่งเว้ยทุกคน เนี่ยมันวิ่งละ ผมว่าเขารู้อยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ย่องไงตอนแรก เฮ้ยแค่น็อกว่ะ โอเคมันมี2คนไงที่เราเห็นสัญลักษณ์ตอนแรก ผมว่าเขาน่าจะอยู่บ้านข้างหน้าเราอะ เนี่ยเพราะบ้านนี้มันมีหน้าต่างแบบนี้ ไอ้บ้าเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นทำไมผมไม่เห็นวะเฮ้ยเพื่อนเขามาแล้ว เฮ้ยเกือบตาย อ๋อคือเพื่อนเขาอยู่บ้านเว้ยเราได้ยินไม่ผิดแต่มันมีคนนั่งอยู่ในคอกม้าทุกคน เอาไงดีวะ เหลือครึ่งเดียว แล้วไม่รู้เขาดักมุมไหนด้วยตอนเนี้ย โอ้ my god เจ๊เอ๋ ไปไหนแล้ววะไม่รู้อยู่ในบ้านหรืออยู่ไหนแล้วครับตอนนี้ ในบ้านปะวะ หวยคนนี้ผมมองไม่เห็นเฉยเลย เนี่ยในบ้านมันมีมุมหน้าต่างยิงอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนหรืออาจจะอยู่หลังรถวะเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียง อยู่ข้างๆเลยทุกคน เนี่ยเขากระโดดอยู่ นอนปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห นึกว่านอนแล้วแบบยิงทำไมมันยิงเราแป๊บเดียวเลยวะ <laughs> ปืนอะไรอ่ะปุ๊บตายเลยอ๋อ AK อ๋อโหโคตรแรงเลยครับคือผมโดนยิงแป๊บเดียวแตก ไอ้บ้าเอ้ย 72,000นะครับมันได้ค่ากระสุนไหมทุกคนลองคำนวณดูกระสุนเม็ดละ400 <laughs> กระสุน 4 PX เม็ดละ400เหมือนจะไม่ได้ค่ากระสุนนะเพราะว่าค่าปืนก็ยังไม่พอเลยนะครับห้าวไงไม่ยอมกลับก็เนี่ยแหละครับไม่ได้ออก มาครับทุกคนเซต5ของเรากับ H4 ปลอมมันเรียก H4 ปลอมแล้วมันยังไงไม่รู้อะเอาเป็นว่า H4 คนจนแล้วกันนะครับนี่สวยป่ะครับอย่างกับ M4 หรือ H4 เลยนะจริงๆอะไม่ได้ต่าง ทำไมมันมีรอยเท้าวะ เราใส่ Jet 2นะเพื่อน เฮ้ยมีคนวิ่งอ่ะทุกคน เฮ้ยซันต้า เดี๋ยวผมขอคอนิ่งๆหน่อยดิ AK ทะลุวะเอาโดน เอาละครับถึงเวลาแล้วครับทุกคน H4 ปะทะ AK ผมละเสียวมันลั่นเข้าหัวผมนัดเดียวเนี่ย จะมาโดน อยู่ข้างหน้าเราเลยครับ เฮ้ยไม่ตายเหรอ ตายไหมเนี่ยโอเคตายเลย ไอ้บ้าไอ้กระโดดใส่กันเลยเมื่อกี้อย่างกับจิงโจ้ยิงจนหมดแม็กอะทุกคนมันใส่จ่อเนื้อป่ะวะเนี่ย AK กระบอกเมื่อกี้เนี่ยยิงเขากว่าจะตายทั้งที่เขาใส่แค่จ่อ3นะครับแล้วดูกระสุนเขาดิโอ้โหกระสุน3ไอ้นี่มันเซต3มันเป็นเซต bundle ปะเนี่ยคือใส่เซต3แล้วก็กระสุน3แล้วคือเราใส่เซต5มาทุกคน โคตรจะไม่สมดุลกันเลยอะนี่ถ้าเกิดผมใส่เซต3ผมแพ้เขานะเมื่อกี้กระสุนเขาก็กระสุนเบากว่าผมด้วยนะแต่เขายิงเจาะเนื้อนะครับเมื่อกี้เขายิงใส่แขนผมนะเพราะว่าเนี่ย AK เขาเป็น SP อ่ะ น่าจะเป็นเจาะเนื้อถ้าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ ไม่แน่ใจว่าไอกระสุน HP เนี่ยมันคือเจาะเนื้อหรือเปล่าไม่มีครับเท่านี้ ไปทุกคนเตรียมตัวนะครับตอนนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตามหากระต่ายด้วยเอาจริงๆคือผมไม่ได้ตั้งใจจะหานะแต่ว่าถ้าเกิดเจอก็ดีถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับเราทำไมมันมีศพอะไรเนี่ยเฮ้ย มีศพทหาร บอทมีคนยิงบอทแสดงว่ามีคนมาแถวนี้แล้วแล้วเราคือวิ่งตรงกลางเลยอะ ล่อเป้าครับ เฮ้ย มีคนวะเหมือนจะอยู่ในบ้านไหมเนี่ยทุกคน เหมือนมีคนอยู่ในบ้านนะครับ แต่ก็ต้องระวังงูอุ้ย มองไม่เห็นน่ะ ชิบหายแล้ว วู้เดี๋ยวโดนระเบิด หลบก่อน โอ้โหแล้วคือแบบมีคนดักอยู่ในบ้าน ไอ้บ้าไม่รู้กี่คนนะครับทุกคนแต่มองไม่เห็นอ่ะหน้าต่างอย่างมืดเลยเอาไงดีวะแล้วคือผมไม่มีระเบิดด้วย นี่คือเราต้องดันเขาใช่ปะเราต้องบุกไปหาเขาใช่ไหม โหแล้วคือแบบ เนี่ยดูดิไม่รู้เขากระโดดหรืออะไรอยู่เนี่ยเสียงเหมือนมีสองคนเลยทุกคน ผมไม่มีระเบิดนะครับแต่ว่าเราต้องเป็นฝ่ายไปบุก ไปแล้ว นี่ฉันต้องไปบุกจริงเหรอเนี่ยอุ๊ยเสียงโอ้โหดีนะที่ออกมาก่อนเกือบโดนระเบิด เนี่ยมันมีหน้าต่างไอ้มุมนี้นะครับเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่า เขาอยู่ตรงไหนมันมองไม่เห็นอ่ะทุกคน เนี่ยมืดจัดเลยดูดิ อันนี้คือผมยิงสุ่มๆเฉยๆนะเพราะว่าเราก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ต้องใส่จับความร้อนอะถึงจะเห็น ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะครับเฮ้ย เสียงบอท น่าจะสองคนปะเนี่ยทำไมเสียงมันเหมือนแบบกระโดดไปมาเลย เฮ้ยโดน เมื่อกี้เลือดพุ่งเอาแล้วถึงเวลาบุกแล้ว ไอ้พวกบอด เฮ้ยมีเสียงเอื้อ ตายปะ เอาแล้วไม่ตายเหรอเมื่อกี้เฮ้ย <laughs> ชาปนกิจก่อน เมื่อกี้ผมนึกว่าแบบเขาตายคือ มันดังเอื้อตอนแรกอะแล้วเราก็แบบนึกว่าตายแล้วนะครับปรากฏมีคนหนึ่งเฉยน่าจะหมดแล้วนะ ไม่น่าจะมีใครละบอทมันตะโกนอะไรวะเนี่ย โอ้โหดูดิศพเต็มเลยทุกคน1 2 3 <laughs> ดูดิ3คนเลยครับใส่หมวกไอ้หมวก 5,000 อะหมวกกระโหลงโป้ง เขาเรียกว่าหมวกประหยัดนะครับเอ้ยถ้าเล่นปกติผมก็ใส่แหละอันนี้เราใส่เซต5เพราะเราเล่นไม่ปกติไงผมยิงหรือเปล่านะโอ้โหแล้วดูคนนี้ใส่ปืนเลยเนี่ยสไนหรือลูกซองก็ได้เฮ้ยใช้ DP กันนะครับใส่มีแต่เซต4นะทุกคนนี่ผมไม่เจอเซต5เลยนะรอบนี้เฮ้ยมีคนมาครับ น่าจะตามเสียงปืนมาเพราะว่าเรายิงเมื่อกี้แบบลั่นเลย ไม่มีอะไรมาเสียงร้องอะไรอุ้ย ซันต้าอุ้ย ซันต้าโดนยิงตายต่อหน้า <laughs> ไอ้พวกใจบาป ทำร้ายซันตาคลอสเขาจะมาเก็บศพไปทุกคนเฮ้ยมาแล้ววะ มาแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องดักคืนเนี่ยถ้าเขามาเก็บศพซันต้าปุ๊บผมยิงเลยเฮ้ยมันวิ่งขึ้นมาทุกคน อย่าเข้ามา บอกแล้วอย่าเข้ามา เอาไม่ใช่ เอาแล้วเมื่อกี้มีใครวิ่งมาวะ มีคนอยู่ข้างล่างคนหนึ่งครับ เฮ้ยไอคนนี้ทำไมมันยิงทะลุอ่ะ เฮ้ย <laughs> น่าจะหมดแล้วนะครับ6ศพครับตรงนี้ นี่มันศึกอะไรกันครับเนี่ยหอคอย6ศพ31แพงอยู่เลยเนี่ยทุกคน มันแพงที่อะไรวะเนี่ยแล้วคือเขาใส่เลเซอร์3อันนี่คืออะไรเนี่ย ผมเห็นตั้งแต่ M110 เกมที่แล้วนะ ทำไมเขาใส่เลเซอร์กัน3อั <laughs> นคือมันไม่ได้บวกไม่ใช่เหรอ หรือยังไงวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเป็น พวกที่ใส่เลเซอร์อันเดียวด้วย โอ้แล้วมีแต่กระสุน BP 2 แม็กเลยครับคุ้มจัด เราไม่เอาไปนะแม็ก 40มันเปลืองช่องนะครับผมจะไม่เอาไปแล้วกัน แต่ว่าเท่าที่ดูนี่ก็ทำไมมันมีแต่คนใส่เกาะ4ไอ้รอบที่เราใส่เซต4เจอเกาะ5ไอ้รอบที่เราใส่เซต5เจอเซต4คือยังไงวะเนี่ย เกมโคตรจะไม่สมดุลเลย เนี่ยแล้วมีแต่กระสุนม่วงด้วยนะ อันนี้คือฟอร์ใช่ไหมคนที่ยิงเราคนสุดท้ายคือถ้าโอ้โหเขาใส่เกาะ4ครับทุกคน คือถ้าเกิดว่าเขาใส่เกาะ5ผมอาจจะแพ้แล้วเนี่ย ครบขนาดเขาวิ่งขึ้นมาแล้วเขาสวนเรายังเกือบตายเลยครับขนาดเราใส่เกาะ5นะเพราะว่ากระสุนมันแรงต่างกันนะกระสุนเรามันเบอร์เล็กกว่าไง ทำไมเขาใส่หลีกไอ้นี่มาหลีก3เหรอหลีก3นี่แพงปะ ถ้าแพงนี่ผมจะเอาไปอยู่นะไอ้หลีก B4 เทคอะ ผมไม่ค่อยได้ใส่หลีก3ช่องนะครับ ไม่รู้แพงหรือเปล่านะทุกคน แล้วผมบอกใครวะ <laughs> ทำอย่างกระถามแล้วคนดูจะมาตอบให้ เอาใส่ไม่ได้ใส่เลเซอร์ไม่ได้ไม่มีฐาน ไม่เหมือนรอบที่ใส่เซต4อะใส่เซต4ตอนนั้นเจอแต่กระสุน4เนาะกระสุน4กระสุน5แต่พอเราเอาเซต5ลงเต็มๆ เจอแต่กระสุน3ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันทุกคน ไม่มีใครดักหรอมั้ง อันนี้ก็คือเสียงบอททั้งนั้นเลย ผมว่าไม่มีคนแล้วล่ะอุ๊ย เราก็ไม่ได้ยิงนะบอททำไมต้องยิงกันด้วยเปลืองกระสุนไหมเนี่ย คือถ้าจะมีคนดัก3นาทีสุดท้ายเนี่ยผมก็ยอมเอาจริงทุกคนเนี่ยคือเราวิ่งไปปุ๊บแล้วโดนยิงตายเนี่ยคือผมมอบเลยครับคือแบบไม่สนละอย่านะครับไอ้บ้านหลังนี้แหละชอบมีคนดักอันนี้คือเราวิ่งแบบถือมีดแหละคิดดูดิเราประมาทปะล่ะถ้าโดนยิงก็คือร้องอะ ไม่มีปะ ผมใส่ Jet2 นะคือถ้ามีเสียงขยับคือเราต้องได้ยินแล้วครับ ปาทุกคน เราจะรอดเป็นครั้งแรก เนี่ยไอช่องนี้ก็เรา เฮ้ย เฮ้ยมันมีคนอยู่เฮ้ยงูบ้าน เฮ้ยมันลงมาแล้วทุกคนมันจะเอาผมเลย <laughs> ไม่น่าพูดเลยบ้านหลังนี้เจ้าที่แรงครับ เฮ้ยเกือบโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีคนดักเฉยเลยอ่ะไม่คิดว่าจะมีนะเมื่อกี้ เจ้าที่แรงครับตกใจเลยอะอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคนออกมา 300,000 ก็อย่างที่บอกครับคือมันไม่เจอกระสุนเท่าไหร่อะเจอกระสุน BP แค่ไม่กี่แม็กเองนั่นแหละมันก็เลยออกไม่ค่อยเยอะนะครับรอบนี้แต่ก็ยังดีที่รอดนะดีกว่าโดนงูฉกเมื่อกี้นี้ ทำไมเหมือนมีรอยเท้าฝั่งนู้นวะบอทเหรอ มนุษย์บอท ไปครับผมจะไปเปิดตู้เซฟด้วยทุกคน มีคนยิงบอท เฮ้ยหมวก5ทุกคน เจอเซต5แล้วผมว่าเขาน่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะ เหยียบบันไดไปละ ข้างบน2คนเลยว่ะเฮ้ยมีคนเปิดตู้เซฟ เอาบอทไอ้บ้าเฮ้ย ผมก็จะมาเปิดตู้เซฟเหมือนกันนะ ดักปะเนี่ย ระวังให้ดีนะครับเนี่ย มันมีคนเปิดของอยู่อะ ได้ยินป่ะทุกคนมีคนเปิดกล่องอยู่ เหมือนทำอะไรไม่รู้อะ น่าจะห้องตู้เซฟแน่เลย เฮ้ย กล่องอะไรวะ <laughs> ไม่ตาย อุ้ย บอท ไอ้บอท ต้องมีเพื่อนเขาอีกแน่เลย นั่นไง แล้วผมสเต็ปนั่งยิง ตายเลยปะเมื่อกี้เสียงเอื้อ
Wow!
ชึบ ชึบ โอเคไม่น่าจะมีแล้วล่ะ เนี่ยเมื่อกี้เสียงคนนี้ที่น็อกอ่ะเขาเอื้อไงผมก็เลยคิดว่าน่าจะหมดแล้วอ่ะ2คนเหรอ ไม่เอาเราไม่ประมาทแล้วครับทุกคน เผื่อดักอยู่ปะจ๊ะเอ๋ไม่มี เฮ้ยเฮ้ย จ๊ะเอ๋โอเค เปิดเซฟไปยังเนี่ย เปิดไปแล้วโอ้โห M110 เหรอคนนี้ใช้กระสุนอะไรอ่ะ คือถ้าเขายิงเข้าหัวผมก็ตายนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่หน้ากาก อุ้ยกระสุน62ครับน่าจะเป็นเจาะ5นะโหถ้ายิงโดนหัวเรานัดเดียวก็คือตายเลยอ่ะ ใส่กระสุน5เอ้ยไม่มีแมกกาซีนเลยนี่มันเอามายังไงเนี่ยฮะ แล้วคือคนนี้ตัวเปล่าด้วยนะไม่ใส่เกราะ อะไรวะเนี่ย เนี่ยคือเขาไม่มีเกราะนะทุกคน แต่ว่าเพื่อนเขาคือใส่เกราะ5ศพนี้ก็เกราะ5นะครับทุกคนคนนี้ เนี่ยแต่เขาค้นของโอ้โหผมยิงเกราะเขาเละเลยอะ <laughs> RPK 65,000 งั้นเราเอา RPK ไปแล้วกันนะครับคือตอนแรกกะว่าจะถือ M110 แหละแต่ว่า M110 มันไม่ค่อยแพงนะ ของแต่งก็ไม่ได้แพงด้วย อันนี้กระสุนอะไรอะ กระสุน4ว่ะ BP ทุกคนเฮ้ย เอาไปแม็กหนึ่งก็พอนะครับเดี๋ยวเก็บกระสุนใส่เซฟดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เอา กล่องกระต่ายอยู่ข้างหลังเราเหรอ โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปค้นดูนะครับอยู่2เอาบอทสปอร์ตใคร บอท spot ใครอะ spot เราอ่ะเพื่อน โหบอทมองหน้าเราครับไปเดี๋ยวกลับไปเก็บของก่อนแล้วกันทุกคน ลืมเลยนะเนี่ยไอ้ตรงหมวก5คนแรกผมยังไม่ได้มาเก็บเลยครับ <laughs> มีใครหรือเปล่า มีใครเนียหรือเปล่า ขอดูหน่อยครับพี่ โอ้โหเกาะ5นี่ว่า แล้วหมวก5นี่ผมเอาไปใช้นะครับ RPK กระบอกคล้ายกันเลย คนนี้ใส่อุ้ย หูยได้2กระบอก RPK มันแพงด้วยนะครับช่วงนี้ คือกระบอกเปล่าๆก็เกือบ 40,000 นะ โหอย่างนี้เราออกได้เลยครับทุกคนผมว่าเราไม่ต้องไปบวกแล้วล่ะผมว่าผมออกเลยดีกว่ารอบนี้ แล้วบอทมันจะมาเดินมาหาผมทำไมเนี่ย เกาะ5ผมจะเอาไปก็มันหนักนะ ไอ้บอทเฮ้ย เอ้าไม่ตาย โอ้โหบอทเกาะแตกแล้วครับใช้งานไม่ได้นะครับตัวนี้กระสุนก็จะหมดละเนี่ยเกาะคนนี้เขาเป็นมันก็เกาะ5ดีอยู่นะแต่ว่ามันหนักผมไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่ามันเฮ้ย <laughs> ใครมันมาสอยหัวเราตี้โหวะไม่น่าใช่นะดูดิ มันเกิดข้างหลังอะคือมันเกิดฝั่งเดียวกับที่เราเกิดนะ อันนี้คือ mark เขาใช่ปะทำไม timing มัน อะไรอะทุกคนดูดิ โอ้โหดูดิเรากำลังเก็บเกาะแล้ว timing คือแบบ โอ้มันเอา MDR เคาะผม2ทีครับแปะแปะ เฮ้ย timing ดีไปปะเนี่ยเพื่อน แล้วคือมันผ่านไปตั้ง16นาทีแล้วนะครับเขาเพิ่งเดินมาเช็คอะ ไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย timing อย่างแย่ครับโอ้ บอทโอ้โหเฮ้ยรอบนี้เงียบจริงนะครับ10นาทีผมยังไม่ได้ยินเสียงปืนเลยเนี่ย มันมีคนไหมเนี่ยเฮ้ย บอทโอ้โห เปิดตู้เซฟยังครับ ไม่มี ขอดูหน่อยมีอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเงียบจริงรอบนี้ เดินมาจากฝั่งหนึ่งไปเอ้ย กำลังจะนั่งเปิดแผนที่ว่า จะบอกคนดูว่าเดินมาจากฝั่งนี้จะไปฝั่งขวาแล้วมันยิงผมได้ไงตั้งไกลมันสเปรย์ปืนอะไรมาไม่รู้โอ้โหกล้องจับความร้อน ผมก็ว่าอยู่ว่ามันเห็นผมได้ไงวะ แล้วคือสเปรย์มาอย่างแม่น เนี่ยทุกคนเนี่ย คือถ้าเขาไม่ใส่ night เขาก็อาจจะไม่เห็นเรานะ โอ้โหแล้วดูมันสเปรย์ เฮ้ยมัน ไอ้ปืนนี้มันแรงขนาดนี้เลยเหรอ AR 57หรืออะไรนะ อะไรกันครับเนี่ย คือกำลังบ่นอยู่เลยว่าไม่เจอคนใส่เซ็ตเต็มเจอ night vision เลยครับเรียบร้อย <laughs> พอทุกคนเลิกแล้ว พอดีกว่าขี้เกียจเล่นแล้วครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวสุ่มรอบต่อไปเดี๋ยวเจอไนท์อีกเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามันไม่ได้เล่นนะคือปกติมากัน 3-4 คนนี่ก็สู้ยากเลยนะแล้วมาเจอกล้องจับความร้อนนี่คือแทบสู้ไม่ได้เลยโอ้โหแล้วดูมันใส่เจาะ5ปืนนี้มันเป็นเจาะ5เลยเหรอ SMG อะไรอะ AR 57นี่มันทำไมมันใส่เจาะ5ยิงคือโคตรแรงเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม